ห้า วิธีสังเกตความผิดปกติของลมยางสำหรับคนที่ขับอย่างเดียวไม่ค่อยมีเวลาเช็ค หนึ่งตอนขับอาจมีอาการส่ายไปส่ายมา หรือว่ามีการยวบทุกครั้งที่เหยียบเบรกครับก็อาจจะมาจากลมยางที่อ่อนเกินไป สอง มีเสียงดังผิดปกติยิ่งอยู่บนทางเรียบนะครับมีดังกุ๊กกุ๊กกักกักกุ๊กกุ๊กกักอาจจะเกิดจากลมยางอ่อนทำให้หน้ายางเสียดสีกับตัวพื้นผิวถนน จนทำให้หน้าสัมผัสอ่ะโดนกับพื้นถนนจนทำให้เกิดเสียงหอนหรือเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักได้ครับ สังเกตความสึกหรอของหน้ายางนะครับ ถ้าเราเติมลมยางแข็งเกินไปตรงนี้จะปูดออกมายางจะสึกแต่ตรงกลางข้างๆไม่สึกนะครับ และในทางกลับกันถ้าสมมุติเราเติมลมยางอ่อนเกินไปนะครับ ตรงนี้ข้างๆซ้ายขวาจะสึกก่อนนะครับนะครับ ก่อนที่ตรงกลางจะสึกครับ อันนี้ก็ต้องเช็คลมยางให้อยู่ใน ระดับปกติตลอดครับ แก้มยางปูดหรือแก้มยางบวมออกมานะครับ อาจจะเกิดจากลมยางที่อ่อนเกินไปบ่อยๆนะครับทำให้แก้มยางรับน้ำหนักเยอะมากๆนะครับ ก็มีผลทำให้ยางแก้มยางเสียครับ ห้า รถเริ่มไม่เกาะถนนพวงมาลัยหนัก เริ่มควบคุมรถได้ยากก็อาจจะเกิดจากตัวยางอ่อนครับ สังเกตลมยางง่ายๆนะครับ ค่ามาตรฐานเขาส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งประตูคนขับนะครับเขาติดสติกเกอร์ไว้เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นอย่างนี้เป็นรถตู้นะเขาจะบอกเลยว่าลมยางตอนบรรทุกคน หก คนเกิน หก คนเท่าไหร่นะครับ ค่าก็เราดูเป็น พี เอส ไอ แล้วกันนะครับ อย่างเงี้ย สี่สิบสี่ หน้า สี่สิบสี่ พี เอส ไอ นะครับ สี่สิบสี่ ปอนด์ครับเนี่ยเขาจะบอกไว้แบบนี้ทุกคันนะครับผม อย่าลืมตรวจเช็คลมยางถ้าเป็นไปได้อาทิตย์ละครั้ง หรือไม่ก็อย่างน้อยเดือนละครั้งเลยครับ ตรวจเช็คลมยางสม่ำเสมอนะครับ นอกจากในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ยัง save เรื่องหน้ายางไม่เสียแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงรถนึกถึงเราครับ todservicemind ครับ